บอยปกรณ์เซอร์ไพรส์พรีวาเลนไทน์ เฟย์พรปวีณ์ ฮือฮาอลังการมาก คลั่งรักสุดๆสำหรับบอยปกรณ์ที่เซอร์ไพรส์ให้ดอกไม้ช่องามกับสาวเฟย์บอกความรักของฉันไม่ต้องการรอเทศกาล นับว่าตั้งแต่เปิดตัวก็หวานเวอร์สำหรับคู่รักพระเอกชื่อดังบอยปกรณ์และเฟย์พรปวีณ์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางอินสตาแกรมพากันไปเที่ยว ดินเนอร์ในที่ต่างๆ มีของขวัญให้กันและกันทุกโอกาส และก่อนหน้านี้สาวเฟย์บอกว่าวาเลนไทน์ปีนี้ต้องเหงาอยู่คนเดียวอีกปี เพราะหนุ่มบอยติดงานที่ต่างประเทศ แต่เข้าใจไม่น้อยใจ ล่าสุดหนุ่มบอยได้ทำเซอร์ไพรส์ขณะที่ไปรับสาวเฟย์ด้วยช่อกุหลาบทองคำสร้อยคอและต่างหูทองลายดอกกุหลาบ หนุ่มบอยได้โพสต์โมเมนต์น่ารักน่ารักนี้ลงในอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นบอกว่าความรักของฉันไม่รอเทศกาล แต่ถ้าเทศกาลก็ต้องเติมรักกันหน่อยครับ แน่นอนค่ะแฟนคลับแซวกันสนั่นไอจีเลยทีเดียว
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a